สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออบกกอกนะคะ ตอนนี้ลุงป้าก็มาแล้วค่ะ
อย่าให้เห็นว่างเด้อ
ติบข้าวก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ได้รับแล้ว
ว่าบูธเรายังอยู่ไหม
อันนี้คือของเรานะคะนี่
มาฝาก
ของพ่อแล้วก็ของแม่นะคะ บ้านไร่ภูหลวงแล้วก็แม่ออฟกกอกนะคะ สวยมากเลย
เอา
มกหน่อไม้เนี่ย
คนละกล่องกินได้เลยครับ
นี่ยัง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เฮ้ยย้ายมาถอย
โดนเจ้านกแกล้ง
อืมดูถูกใจปูบ่เป็นไดคะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวไล่ทาเดี๋ยวทาป้ากินน้ำ
ปูเข้มกับกินปูเนาะกินขาปู
โอ้ปูพองกินแล้วนะนั่น ช่างอยากไล่
นี่ก็หน่อไม้
อืม
ป้ามาดูป้า
อยากกินปูปลาแล้วแต่เช้าพุ่นแล้วจมไม่ค่อยอยู่นี่
มือนี่มือมือต่อไปนะคะติบข่าวไผมันเนาะกินแล้วเราก็คล้องใส่คอเจ้าของ
ขายด้วยนี่ขายด้วยใครอยากได้นี่
โอ้ เหยียบหมา
เอามาขายด้วยนี่นะ
มาซื้อเอาแม่พี่น้อง
ลุงพลเอามาขายด้วยนี่นะ
เอามาขายบ่
กิน
บ่มีหนังสือนี่
เอามาขายยูทูบเบอร์ว่าสัน
กินแล้ว
คือเป็นตาแพงแท้
กินแล้วแล้วก็คล้องใส่คอไผมัน
หน่วยจักบาทอันนี้นะคือคักแท้บัดนี้
ยังบ่รู้ยังบ่ตีราคาประเมินอยู่
น้องปอน้องก้าวเอาแม่คนละหน่วย
จะประมูล
หนึ่งเข่าวแล้วก็ใส่ติ๊บ
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
กินหมดแล้วก็เศร้า
เอาเขาเฮ็ดลายแบบใดมันคือลายอำอ้อยงามแท้
แม่นลูกเอาแม่ ลูกจักบาทนี่ปัว
ฝีมือ จักจัง
อันนี้ของไม่ใช่พาทำเองทั้งหมดอันนี้
งามงามเนี่ยตรงนี้นี่
จะไม่เอาสีได้อันนี้นะ
ร้อยกว่าบาท
อันนี้สีธรรมชาติ
เออเอาสีแบบนี้ล่ะ
ร้อยกว่าบาทอยู่ดอกให้เราโลดเราเฮ็ดเก่ง
นี่พออยากได้อันนี้
เคยสั่งมากับอันนี้ภาษาร้อยร้อยห้าสิบ
นี่คือ
อันซุ่มซุ่มหนังสือ
โอมาต่อยคอยอยากได้ก็ติบข่าวไผมันแหม่นี่คอยอยาก
เฮ้ยอยากได้
เออ
ได้หน่วยนี่
ติ๊บมาพี่
ติ๊บมาพี่ มาพี่
มันบ่แม่นติ๊บแบบนั้นเด้แต่ว่าติ๊บเขา
บ่แม่นบ่แม่นติดเอาอันมีหนังสืออัน
บ่แม่นติ๊บแบบเขาให้อันผู้สาวมาล่ำเลย
บ่ซื้อ บ่มีชื่อนี่
บ่มีซื้อกะคักอยู่งามแท้เนี่ย
โอ้ยอีพอแกเอาละได้พายังบ่ขายก็สิเอาก่อน
อีพ่อสนใจค่ะอีพ่อที่ซื้อ
ฝีมือฝีมือยายนั่น
ที่ซื้อให้อีแม่ได้นี่ของคอไผมัน
เอาเตอร์เป็นกระปุกเอา
ฝีมือยายพา
แม่ได้ละได้แบบเป็นซื้อกะ
บ้านไร่ผู้หลวงเลยวะ
โอ้ยของพอบ้านไร่ผู้หลวงกับแม่ออฟกกอก
คือเฮ็ดเอ้านี่เขียนชื่อก็ได้บ่
เขียนชื่อก็ได้จนบดทุ
มาแน่
ไอ้ยังนะเขียนไว้
โต
อันนั้นบ้าน
จังไหนนะ
แม่ออฟกกอกบ้าน
ไร่
เอาบ่เคยเห็นบ่
ไร่ภูหลวง
เอ้ามันเขียนได้จังไหนวะ
อีพ่อเอาหน่วยของหนูนะจ๊ะ
เอาก็ไปถามผลแล้วนี่ที่บ้านไร่ภูหลวงลูกนี้นี่
อันนี้อันนี้นะพิเศษ
เอาปากกาเขียนเอาบ่
จักแล้วเหตุสารเนาะ
บ่แล้วก็สารตัวเนาะ สารเขียนเอาเด้อ
เอามันคือเฮ็ดเป็น
อันนี้แม่ออฟกกอก
เจ้าพระเจ้าเก่งมาเลยซุ่มพระเจ้าเฮ็ด
ฝีมือเนาะ
ฝีมือมากเลยล่ะ
แกงไก่ใส่สารปู
ไม่กลับกอกๆเลยนะเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ย เพิ่งเคยเห็น
มา โอ้อย่างนี้หนูก็ขโมยติดข้าวแม่ใหญ่ไม่ได้แล้วนี่แม่
แม่เห็นของเขาก่อนแล้ว
โอ
ใหญ่
ไม่ได้นะ
้
ใครห้ามมาขโมย
เนี่ยอีกอันนึงเนี่ย
เพิ่นสั่งแล้วแล้วนี่
มันก็สร้างเหตุแท้บาด
โอ้ยมันเป็นตัวหนังสือได้ยัง
เมเดสตอ
อัน
ไงเนาะ
รี่
นี้ไม่ดี
เออนะ
เมเดสตอรี่ก็มี
สาร สารเฉยๆนี่ก็ว่ายากแล้วสารเป็นชื่อน้ำบัดนี้ปัดโท
สารเป็นซื้อก็งามด้วยค่ะกระติบข้าว
ผมนึกว่าเอาปากกามาเขียนเอาพี่น้องไม่ใช่มันเป็นลาย
เออบ้านไร่ภูหลวง
ต้องขอบคุณนะคะ
เลย โอ้
เอาเอาเอาสีถามมาเถอะนี่แล้วเคยเห็นไหมแบบนี้เนี่ย
โอ้ของแท้เลย
ที่ก็จะสารเป็นเป็นตัวหนังสือจริงๆ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยค่ะ เห็นครั้งแรกก็คือที่นี่ล่ะ
มีมีมีขายแต่ไม่เคยเห็น
แต่แบบนี้เลยนี่
อืมที่ว่าได้แบบนี้มัน
อันนี้มัน
มีทั่วไปไง
อันนี้เขียนชื่อได้นี่แบบ
มันเป็นติ๊บข้าวกันขโมย
ไม่มี
ใช่
อ๋อ
นะคะ
เคยเห็นแต่รถกัน
ย่าก็
ก็
ขโมย
บอกว่าใคร
มีอยู่ในใบใหญ่
อันนี้ก็กันขโมยอยู่เด้นี่
ช่วยอุดหนุนก็อุดหนุนได้เลยนะคะ
มีอยู่เราออกมาอยู่เสา
อ่า
แต่ว่ามันเริ่ม
ไปถามพี่เพเบิ้งอยู่เฮือน
อันสัญญาณการขโมย
ย่าอุ้ม
ถามเราเบิ้ง
อันนั้นอันนั้น
มันเริ่มจะจางแล้ว
เอาแบบเท่บึ้มลงรถนะพ่อ
ของย่าสารค่ะ
แถวนู้นแล้ว
เนี่ย
เขียนใส่อีกเนาะปูเนาะ
นี่จะแพงกว่าไหม
อันนี้ก็ใบเท่านี้ก็ร้อยห้าสิบ
ย่าอุ้มพี่แม่อุ้ม แม่อุ้มไอเนี้ยย่าสาร
อ๋อคะ
อ่ะเขียนจังสันเนี่ยมันก็ลบนะ
เอง อันเนี้ยของย่าสาร
รวบแล้วสัญญาณกันขโมย
ค่ะ
จ้า
นั่นเนี่ย
ย่า
ใบ
อันแบบนี้บ่มีลบอันแบบนี้
บอกว่าฝากแน่
อยู่ทงถาวรอัน
ค่ะ
ใบใหญ่มีไหม
นี้
เคยสั่งมากับป้า
นุ
ใบใหญ่มีลองเข้า
สายหลายใบ
นี่ค่ะค่ะ
ค่ะ
ลองเข้าไปหาย่าดู
นั้นย่าเป็นคนสารนะคะ
โอ้เดี๋ยวค่อยเข้าไป
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
โอ้ยเฮ็ด
ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวเอา
ไปทั่วเนาะ
มี
นี่น่า
อุดหนุน
ใหญ่
รักดี
ได้นะอุดหนุนได้เลยค่ะ
จนแบบ เทสายได้นะคะปูพอง
รุ่นบักเมือง
ได้เลยเปล่า
ก็มีรุ่นรุ่น
ใหญ่ซ้ำใด
อุดหนุนได้เลยค่ะย่า
นี้ก็น่าสิมีอยู่
เอาเดี๋ยวว่าหรือว่ารอ
ใหญ่สัมพีแล้ว
รุ่นใหญ่แน่นี่มีบ่ปู
หรือว่ารอลุงพล มาประมูล
มาหอดันมาหอนี่บ่
มีใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่กว่านี้ก็มี
เอาใหญ่กว่านี้แม่น่ะอยากได้แบบใหญ่กว่านี้
ตามออเดอร์หรือเปล่าตามสั่ง
ได้นะคะจับจอง
ตามสั่งเนาะ
เหมือน
ได้
ปูเนาะ
เหมือนร้านอาหาร
เราเห็นแล้ว
แต่ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปตามขนาด
ตามสั่ง
ก็เข้าใจ
เพราะว่าปริมาณของ
พี่น้อง
วัสดุอุปกรณ์ด้วย
ไผบ่ท่านได้มีกระติบเขาวนะมาเอาทำแม่
ยิ่งน้อยยิ่งแพงมันสารยากเขาว่าน่ะ
ส่วนตัวเด้อส่วนตัวพกส่วนตัวเขียน
อืม
อ้าว
ชื่อได้นะคะ เขียนชื่อได้
นี่น้องปอนกับน้องก้าวก็กระติบนี้นี่กินทั้งวัน
เออไม่ต้องสลักชื่อแต่เราสามารถเอาใช้ปากกาจิก
อืม
เมจิกเขียนชื่อได้นะคะ
สอง
ของมันเลย
อ่า
สวย
สองมือเบิดบ่บ่นี่
สวยค่ะนะคะ แบบสวยมากเลย
เฮาก็สิเอามากระติบเดียวได้
นะคะจ้ะ
เอานี้เอานี้เอานี้เดี๋ยวจ่ายตังค์
พี่น้องเอ้ยสองผัวเมียบัดนี้นี่
เอาสีอื่นก็ได้ได้สั่งเป็นสีอื่นก็ได้
ข่อยสิสั่งซื้อซ่องข่อยบ่ได้
บอนุ
บ่ระบุสีก็เจ้าก็เลยได้สีนี้
มัดใส่กันพ่อไปเก็บ
ไอ้โพธิ
อ่ะป้าไทยบ้านถือก่อนเอาอันนี้
เพราะว่ามันเคยเห็นแต่สี
แต่ใครเอาไปแม่ก็จำได้เพราะว่าเขียนหมดแล้ว
บ่มีลบพร้อมอะนะ
เขียนชื่อให้เลย
เขียนเป็นชื่อของตัวเองสลักเรียบร้อยแล้วนะคะ
มารอบนี้ได้กระติบข้าวด้วยนะคะ
สั่งเออคือเขียน
มาหนูกินข้าวหนู
โอ้ยผมยังยิ้มอยู่ โอ้แกงสารยัง
หึ
บรรยากาศคึกคัก
นี่
ยังอยู่เนาะ
นะคะ FC ทุกท่าน
เด้แกงสารนี่ยังอยู่ได้ไกลนะเอาไว้ให้อยู่ได้
ก็
พอแล้วยังแน่นจริงๆอยู่
เงียบเหงากันมานานนะคะ
อันพ่อเปา
แซ่บอยู่
ก็
พ่อเปา
น่ะปูกับคัก
คึกคักนะทีม
เจ้าเจ้า
เลยนี่
งานช่างก็มาถึง
ยื่นจิ๊บเขา
แม่เอาแกงสารมาให้ปูนะแม่
เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็
อีโพเราเคยกิน
ยังอยู่จ้ะ
ติดตามการทำงานนะคะ
อีโพเราเคยกินอยู่บ่แกงสาร
รออัปเดตจากลุงนะคะ
กินแน่
ปูพองแกงสาร
อีกครั้งหนึ่งว่าวัน
ปูกินถ้วยนั้นน่ะ
ค่ะนี่ซิมเบิง
เอานี่ไส้กรอกไส้กรอก
อืมใส่กรอกบ้านฮันนี่ก็มาแล้วจ้า
โอ้คือคักคือคืนเนาะเช้านี้
จ้ะอันนี้ของน้อง
นะ เกิด
ฝนก็ตกหนักด้วยนะ ตอนนี้
ปรากฏการณ์
โอ้
พายุก็
ใหม่
ปู่ปู่เคยกินแกงสารนะคะ
ถล่มที่กกอกด้วยนะคะ
ติ๊บ
นี่
ก็ที่บ้านภาษาก็
ข้าวเขียนชื่อได้นะ FC
ฟ้าผ่านะ FC ทุกท่าน
บริเมนเอาปากกาเขียนนะพี่น้อง
มาทางปูพองดีกว่า
มันสารแล้วก็เป็นชื่อเลยนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
โอ้ก็ทาอยู่
ตำแตงกระแซบอีหลีได้
สารติ๊บข้าวเฉยๆก็ว่ายากแล้ว
ช่องนี้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
สารเป็นสื่อพี่น้องยากยากบัดนี้
อันนี้เอานี้นะปู่นะ ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะอ้าวเดี๋ยวร้อยหกสิบแล้วค่ะ
โอ้จัดไป
ลุงบอก
โอ้ปู่
นะ
สวยสวยสวย
รับทรัพย์ปู่รับทรัพย์
กูได้ติ๊บแล้ว
ค่ะซื้ออะไรนะคะ
คนสารยาพาปูพองรับทรัพย์
รับไปให้ยาย รับไปให้ยาย
วันนี้
รับไว้ให้ยาพา
บ่เอา เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นมีแต่รับไปให้เรามีแต่รับ
อันอันอันมีในหนาบ่ได้หือหัวมานี่
ปูปู
ปูปูก็ได้สิบบาทเมื่อกี้นะปู่เนาะเพราะว่าร้อยห้าสิบปูก็ได้ไปสิบบาทค่าติป
มีมีเปอร์เซ็นต์ไหมคะปู ร้อยละเนาะ
นะคะวันนี้
เอาไว้ซื้อไอติมเลย
สิบร้อยละสิบ
ค่าในนาค่าในนา
แล้วเราให้ก็ได้บ่ให้ก็บ่ได้
เออ
ได้นะคะ
เพราะว่าแม่ทัพ
ย่าพาให้ก็ได้
เมียทับเป็นบอปู
แม่ทัพบ่มีเลยกองพลกองพันบ่มีพ่อทัพมีแต่แม่ทัพ
แสดงว่าปู่ออกก่อนย่าพเอ่อย่าย่าพาหรือเปล่าวันนี้เพราะว่าได้ออกมาก่อนนะนี่ถ้าไม่งั้นย่าพาไปก่อนแน่
สงสัยย่ายังไม่มาจากวัด
บ่บ่ได้ไปวัดอยู่
ปะ
ก็เลยไปบอก
เรือน
อืม ไปตึกปลาหรือบ่ป่านนี่
กักตัว
ฮะ
กักตัว
เป็นอย่างอะ
ว่ามัน
หัวปูก็กาโต
เราเป็นหยังแต่กักตัว
สิอยากให้ไอแล้วเราเศร้าบุ
โอ้
I love you
I love ปู
I love you กับปู่ผ่องนั่น แหล้ว
I love ปูพอง
คือเขาสร้างยุทธโอ้โห
อืมโอ้
แซ่บบ่น่ะ
โอ้มันก็คักแล้วมันไว้อะ
ภาคแล้วแกงสารจ้ะ
ผักประทายอยู่เลยเนาะ
ไว้น้อยค่ะ
สาร
ปู่พองไว้อยู่หลังเขา
ไว้ไว้ให้กับสาร
สาร
ถ้ามีหวายใส่นี่คัก
บ้านปู่พองมีไหมคะสารว่ามี
เออ ดับเบิดแล้วคนว่า
น้ำติ๊บเขา
ดับเปิ้นแล้ว
สารติบข่าวกับมันหวาย อันนั้นมันเป็นสาร
เครือหวายพ่อใหญ่
ย่างไปย่างมากกับปูมันอิ่มอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นแสบแกงหวาย
แซ่บแกงหวาย
บีมง่ายเลย
เนาะของแสบปานนี่เนาะ
หาลูกสะใภ้มานั่งกินน้ำ
เพิ่นจนบ่จำหอนมกเนาะไหม
ลูกชาย มาลุงมามากินข้าวเด้อยังเอาไว้ให้อยู่ได้อนี่ ไก่ยังอยู่อยู่
มันหยังไก่บ่
นี่เด้ตำมะฮุ่งกับไก่กันยังจงไว้
ไม่แม่เบื่อเบื่อกินกินมือคน
ยึดพื้นบ่
จะทำโทษหยังแล้วไป ไปรับ
อยู่ซื้อๆยังบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่ไทยได้คลิปเขายังบอกว่าให้ไปกกอกเลยพุ่นน่ะข้อยว่า
เนยป้าบอกให้ลุงจิมไปแล้ว
ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
บอกไหมเนาะมันหยังกอบเมื่อกี้นี่
ฮะอ้าว
อีหยังอยู่ซื่อๆ
อยู่บ่ได้เวียกเฮ็ดงานสองเท่าสามเท่าสี่เท่า
อืมสามเถาสี่เถาทั้งแม่ฮัน
อืม
สีเดา
นี่
นั่งนั่งปอกหอม
บ่ได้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 เวียกอยู่
เฮ็ดหยังแม่
นั่งปอกหอม
นี่เด้เบิ่งหมา
โอ้โห
โอ้ย
เบิ่งหมาป้าฮันนี่ว่า
งึดหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมาเพิ่นว่า
หลายเด้พี่น้องเอ้ย
เรือเข้ามา
บัสว่าเกลือเข้ามาบ่ปู
เกลือ เกลือเข้ามา
หมาเพิ่นมีเจ้าของอยู่แหม
หั่นล่ะ อืม
บัดที่นี่จื้อสื่อมันไปอะ
บ่หูเลย
นาน
อ่า
เออ
ดูแลหมา
เกลือเข้า
ก็
พี่น้อง
มาเสมอ
คือ
บ่ฮู้จักฮอดซื้อ
บ่จักบ่จักซื้อมา
เราให้อาหารแบบว่าไม่ต้องสนใจชื่อ
แต่แม่น่ะบอกว่าเจ้าลายได้แม่นี่
แม่นบ่
นี่เออเขามันไล่ก็ว่าไล่แล้วเนาะ
จักอีหยังล่ะพี่ไทยบ้าน
อืม
เหมือนเสือนี่
นอกบอกว่าบุญอีหยังล่ะบุญทั้งหมด บุญรอด
บุญทั้งหมด
อืม
บุญเหลือบุญหลวง
บุญหลอดบุญหลงบ่
บุญหลดบุญหลงบุญเหลือ บุญส่งเสริม
อืม
สงสัยสิแมนละป้าเอ้ยบุญหลอดบุญเหลือ
นี่บุญหลาย
บุญมาบุญมีว่าซั่นได้
เอ
นี่นะคะ
โอ
อ
ช่วงเช้าๆก็ทักทายกันแบบมีความสุขนะคะลุงป้าก็มาแล้วค่ะนะคะ
กับข้าวนะคะ มาเลยนะคะโทรมาสั่งซื้อได้นะที่เบอร์แม่มาต่อยก็ได้เด้อ
ได้กระติบคงกระติบข้าวกันนะคะคลิปนี้
ไอ้ปูเอามาให้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ย
ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวปู แต่กับข้าวเขามีอยู่นะ